ศาลจังหวัดชัยภูมินะที่จจาน51/2567ลงวันที่ 6 มีนาคมที่ออกเลยนะครับ ก็คือที่ศาลจังหวัดชัยภูมิก็คือเราเป็นผู้ชื่อตามหมายเลยครับนางสาวทัศนีจำปีนะครับ ข้อหาก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการหลอกลวง แสดงตนเป็นบุคคลอื่น ร่วมกันนำเข้าสู่ข้อมูล ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วน โดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะครับ เราเคยโดนจับหมายนี้แล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ร่วมกันฉ้อโกงโดยการหลอกลวงหรือแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ร่วมกัน นำ
ยายก็อะไร
ร่วมกันโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วน
อืม
โดยประการที่น่าจะเกิดให้ความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือประชาชนนะครับพูดง่ายๆก็น่าจะเป็นพวกบัญชีม้านะที่เราไปหลอกนะครับ
อืม อืม อืม
ตอนนี้เป็นชื่อเรานะหมดนี้หมดอยู่ใน
อืม
กลุ่มของนี้นะครับเดี๋ยวทางเราจะเชิญตัวไปยังสถานีวันนี้แล้วครับ
อืม เมื่อไหร่
เพราะว่าเราแถลงหมายแล้ว
กี่โมงอ่ะ
ก็ตั้งตอนนี้เลยแหละนะครับ
ที่ไหนฮะ
เบื้องต้นไปที่โรงพัก
เมือง
ในเขตเมืองที่นี่ก่อนลองเลย
แม่พระพร อ้าวอยู่แล้วนั่นน่ะแน่นั่นแน่
จบ จบ
พี่หยิบ iPad ผมไหม เออ หยิบ iPad มา อ๋ออ๋อเหรอ เออผมเหรอ เปิดไง
ผมอ่ะพันตำรวจโท